ลุงป้อมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
เอาแล้วสิครับ คุณหมอระวี มาศฉมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ รัฐบาลมีแผนสองหากลุงตู่ร่วงเพราะวาระ 8 ปี ผมไม่มั่นใจ แต่หลายคนมองว่าน่าจะมีการเกี่ยวพันเกี่ยวกับการตัดสินครบวาระ 8 ปีของนายกรัฐมนตรี ซึ่งทุกคนมองว่าหากนายกถูกตัดสินว่าครบวาระตามมาตรา 185 วรรค 4 จะทำให้นายกคนต่อไปน่าจะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่มีรายชื่ออยู่ในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ก็น่าจะมีกระบวนการล็อบบี้ไม่ให้คุณอนุทินขึ้นดำรงตำแหน่ง เพราะการโหวตต้องใช้สว 250 เสียงด้วย หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นการเอานายกคนนอกเป็นก๊อกสอง ซึ่งตรงนี้เต็งหนึ่งก็น่าจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ แต่ก็มีเงื่อนไขระบุอยู่ว่า การที่พลเอกประวิตรจะขึ้นเป็นนายกต้องได้เสียงโหวตของฝ่ายค้านจำนวนหนึ่งอยู่ด้วย ผมก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่ข่าวลือเขาระบุชัดว่าถ้ามีการฮั้วระหว่างสองคน โดยประชาชนติดตามข่าวสารเนี่ยก็น่าจะรู้หมายถึงใคร ว่าใครมีอิทธิพลบารมีมากพอที่จะไล่สสและสวกลับบ้านได้ และใครมีอิทธิพลเหนือพรรคเพื่อไทย ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นสูตรหารร้อย เพื่อแลกเปลี่ยนกัน เราคงต้องจับตาดูกันต่อไป ครับฟังหูไว้หูไว้นะครับ ประเด็นนี้นอกจากจะมีคุณหมอระวีแล้ว ยังมีสสอีกสองสามคนออกมาพูดในลักษณะเดียวกันด้วยเนาะ
ประเด็นนี้น่าสนใจนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างอะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
ขอบคุณที่มาจากไทยโพสต์วันพุธที่ 10 สิงหา 2565 นะครับ